สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับเชฟพงศ์พาเที่ยวนะฮะ <laughs> วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศยังไงจะ บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฝากทุกคนนะครับ ตอนนี้เพิ่งเดินทางมาถึง เดี๋ยวไปทำการหาลานกางเต็นท์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเก็บบรรยากาศน้ำตกสวยๆมาฝากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เราก็ได้จุดกางเต็นท์แล้วนะฮะ ซึ่งอยู่ข้างน้ำตกที่ไหลลงมาเลย แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าวันนี้ไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้พาขึ้นไปดูน้ำตกนะครับ สวยมากเนี่ยสถานที่กางเต็นท์เรา วันที่ผมมานี่ก็ตรงกับวันที่สิบนะ ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวนะ ดู คนมากางเต็นท์ก็จะเยอะหน่อย ผมมาถึงช่วงเย็นๆก็เลยได้ที่ที่ ไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่แต่ว่ามันฟิน เพราะว่าน้ำมันไหลข้างเต็นท์ผมเลย เดี๋ยวผมพาไปดูเต็นท์ผมครับ นี่ครับเต็นท์ผมมาเอง แล้วดูละแวกก็คือมีน้ำไหลผ่านฮะ ไหลผ่านเต็นท์ทั้งสองข้างนะครับ อยู่ตรงเกาะกลางพอดีบรรยากาศดีมาก อันนี้เต็นท์ไอ้พัน นี่เต็นท์ไอ้พันน้อยๆคนเดียว แล้วก็มีเต็นท์เพื่อนละแวกนี้ใช่หมดเลยครับ เต็นท์ที่ไม่ได้เช่าจ่ายค่ากางเต็นท์
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเต็นท์นะฮะซึ่งไฟริบหรี่มากเพราะว่าไฟในเต็นท์ไม่ค่อยมีครับนี่นี่คือที่นอนผมดูนะ จึ๊บอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของของของคนอื่นที่มานอนอาศัยไฟเขาดูน้ำตกครับนี่น้ำตกน้ำไหลผ่านทั้งคืนนะครับนี่คือเดี๋ยวผมพาไปดู คนอื่นนะคนอื่นก็ นี่อยู่ที่เส้นไฟตรงนั้นเพราะว่าเราเพิ่งเอาหม้อแบตรถมาต่อไฟนะครับก็จะได้เป็นบรรยากาศอย่างนั้นส่วนผมมารีวิวเต็นท์ให้ดูนะครับนี่คือที่นอนนี่และน้ำก็ไหลอยู่ข้างบน สวยงามมากครับฟินมากครับ
เหรอ เอาไม้กันวะ อันนี้คือลูกชิ้นชาโคที่เราได้ย่างนะครับ อร่อยอร่อย
ตอนนี้นั่งผิงไฟครับตอนนี้สามทุ่มสิบนาทีองศาอยู่ที่ยี่สิบองศาครับก็เริ่มนั่งผิงไฟแล้วแต่ลมผ่านตลอดหนาวมากนั่งกินน้ำแดงกันครับ ตอนนี้ตื่นแล้วครับตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่านี่ดูดิ ตื่นมาปุ๊บเห็นน้ำตกอ่ะอุ๊ยมันไม่เห็นมันต้องโฟกัสอ่ะอันนี้นี่นี่เห็นไหมทุกคน น้ำไหลบนหัว เนี่ยมีน้ำไหลบนหัวโคตรฟินเลย เดี๋ยว ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวพาไปดูน้ำตกนะฮะน้ำตกคลองลานว่ามันจะ สวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูว่า น้ำตกมันจะสวยงดงามแค่ไหน ตามมาเลยครับ นี่แหละครับน้ำตกคลองลานนะฮะเอ่อเท่าที่ผมรู้นะครับ ความสูงเขาจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร วัดจากระดับน้ำทะเลนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมน้ำครับ จากข้างบนไหลลงมาสู่ข้างล่าง คือตกแบบเหมือนตกหน้าผา และที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ครับ ดู ธรรมชาติมีสัตว์ป่าด้วยนะฮะ เขาบอกว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากนะฮะ ส่วนตรงนี้ แค่ยืนตรงนี้ยังได้ไอน้ำเลยทุกคน ฟินมากครับ ก็ มาเที่ยวน้ำตกเรียบร้อยแล้วครับ ถ่ายรูปเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับ วันนี้ก็นำเอ่อภาพความสุขหรือว่าภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ แบบเต็มอิ่มนะฮะวันนี้ก็อาจจะมีขาดตกบกพร่องบ้าง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ สวัสดีครับ
สบายแล้วแหละ